นะครับเราจะกระโดดเขื่อนสิรินธรนะครับ เด็กๆกำลังตามมานะครับ โอ้โหสูงมากครับ แบบสูงแบบสูง แบบสูงมากครับนี่ ตามคำเรียกร้องนะครับ เด็กด่างมาเรียกร้องมานะครับ เฮ้ยเด็กด่างใส่มา มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ไปที่ละไปก่อน
มาของกัน
ฮะ มาแล้วครับ
นี่
ฮะ
นี่
เอาสิบ่ โอเคโอเค ไปที่ละ อ้า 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 เขาดัง น้ำเขาดังวะ โอ้ น้ำเขาดัง
เอา